ไปดูการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศในกลุ่ม BRICS ที่บราซิลกันนะครับ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ เพื่อขยายความร่วมมือทวิภาคีกับบราซิล และก็ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในต่างประเทศให้มากขึ้น นายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศกลุ่ม BRICS และก็ประเทศหุ้นส่วนที่นครริโอเดจาเนโรสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลตามคำเชิญของนายมารูวิเอรารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของบราซิล โดยได้มีการพบหารือกับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศบราซิล พร้อมขยายความร่วมมือทวิภาคีกับบราซิลในด้านต่างๆ เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางอาหาร สาธารณสุขเกษตร ไปจนถึงพลังงานสีเขียว การประชุมครั้งนี้ยังถือเป็นโอกาสสำคัญที่ไทยได้เข้าร่วมเป็นครั้งแรกในฐานะประเทศหุ้นส่วนของ BRICS ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ไทยได้แสดงบทบาทเชิงสร้างสรรค์ในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา สำหรับกลุ่ม BRICS นั้นมีสมาชิกที่เป็นตลาดนักท่องเที่ยวใหญ่ที่สุดของไทย สาม ประเทศ ก็ได้แก่จีน อินเดีย รัสเซีย ซึ่งเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูง จึงเชื่อมั่นว่าการประชุมกลุ่ม BRICS ในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จทุกประการ นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็เปิดกิจกรรมมวยไทยมาสเตอร์คลาสที่นครริโอเดจาเนโรเพื่อสอนทักษะมวยไทยให้แก่ผู้สนใจมวยไทย โดยนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักพร้อมกับมั่นใจว่ามวยไทยเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของไทยที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้จริงและจะเติบโตไปได้อีกมาก ภาครัฐพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ทั้งในไทยและต่างประเทศ